ที่จริงธรรมะศาสนาเราเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอะไรมากหรอกพระองค์บอกว่าแม้แต่ทางเดินท่านก็ย่อเหลือรูปกับนาม หลักการปฏิบัติท่านก็เหลือแต่สมถะและวิปัสสนาย่อลงมาเหลือแค่นี้ตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่สัจจะหรือความจริงสี่ประการ แค่นี้ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เห็นไหมท่านพูดไว้สมบูรณ์ตรงหมด ทุกข์ก็คืออะไรอ่ะเวทนาต่างๆเนี่ยความพอใจไม่พอใจ เฉยๆเนี่ยเรียกว่าเวทนา เห็นไหม ส่วนเหตุของทุกข์หรือสมุทัยเห็นไหม นี่นี่นี่เหตุดับที่เหตุ ต้องเห็นเหตุเห็นทุกข์แล้วก็ต้องเห็นเหตุของทุกข์แล้วก็นิโรธเลยว่าดับทุกข์เห็นไหม ส่วนมรรคเนี่ยสุดท้ายมรรคมรรคนี่คือวิธีปฏิบัติเพื่อจะดับทุกข์นี่เอง เห็นไหมมันครบเลยนะ อริยสัจสี่เนี่ยก็แค่นำธรรมะเนี่ยมาปฏิบัติท่านก็บอกไว้สมบูรณ์แล้วดีแล้ว